ท่านผู้ชมที่เคารพครับ มื้อนี้ กศน. อำเภอเวียงเก่านำท่านผู้ชมมารู้จักกับอาชีพอีกอาชีพหนึ่งครับ อาชีพหมูหลุมชีวภาพ โดยเวอร์ชันของ กศน. อำเภอเวียงเก่าครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ หมูเนี่ยเป็นสัตว์เศรษฐกิจ และเป็นสัตว์ที่พี่น้องประชาชนของเฮาเลี้ยงเพื่อขาย เลี้ยงเพื่อเป็นอาหาร ซึ่งเป็นมาแต่โบราณกาล แต่ว่าปัญหาของการเลี้ยงหมูเนี่ยที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย การเลี้ยงหมูที่ผ่านมาในอดีต มันสิมีปัญหาในเรื่องของกลิ่นเหม็นนะ มันสิมีปัญหาในเรื่องของกลิ่นเหม็น การเลี้ยงแบบโบราณเนี่ยยังบ่ทันได้เทปูน บ่ทันได้ราดคอนกรีตนี่นะครับ หมู่เฮาก็สิเลี้ยงอยู่พื้นปกติ พอเลี้ยงอยู่พื้นปกติ เวลาหมูเขากินอาหารอิ่ม เขาก็สิถ่ายมูล แปลว่าหมูขี้ ขี้หมูนี่แหละครับ เมื่อขี้หมูกับน้ำมันไปเจอกัน มันก็ย่อมมีกลิ่นเหม็นรบกวนชาวบ้านเป็นเรื่องปกติ หลังจากนั้นพัฒนามาถึงโลกวิวัฒนาการขึ้น มีคอนกรีต เทปูน เทคอนกรีตนะครับ พอเทปูนเทคอนกรีต เมื่อหมูขี้ลงไปในคอนกรีต พี่น้องประชาชนก็สิใส่น้ำ ใส่สายยางสาดล้าง นั่นก็แปลว่าวงจรของการเจอกันระหว่างน้ำกับขี้หมูมันยังเจอกันอยู่ปกติ เมื่อมันยังเจอกันอยู่ปกติ มันก็ทำให้มีกลิ่นเหม็นรบกวนชาวบ้าน หมูหลุมชีวภาพในเวอร์ชันของ กศน. อำเภอเวียงเก่า สิแก้ปัญหาหม่องนี้ครับ ตามมาเบิ่งครับพี่น้องครับ เริ่มแรกจากการสร้างโรงเรือนนะฮะ เริ่มแรกจากการสร้างโรงเรือน คำว่าหมูหลุมนี่โบราณอาจสิเข้าใจว่า หรือหลายคนสิเข้าใจว่าขุดหลุมลึกๆ เลยหมูมันลงไปอยู่ ให้หมูมันไปหาอยู่หากินในหลุมลึกๆ มันบ่แม่นจั่งซั้น พี่น้องครับ เบิ่งครับ เบิ่งหลุมชีวภาพครับ เบิ่งหลุมชีวภาพ คำว่าหลุมชีวภาพหมายความว่า เฮาขุดนะ ในโรงเรือนขนาด 4 คูณ 6 หรือ 8 คูณ 10 อีหยังก็แล้วแต่ แต่ว่าเฮาสิขุดหลุมลงไป ลึกลงไปประมาณเมตรหนึ่งหรือเมตรครึ่งแล้วแต่ แล้วเฮาก็สิเฮ็ดให้คอกของเฮานี่มันสโลปลงไป สโลปลงไปนะครับ เพื่อที่เฮาสิหาวัสดุ หาวัสดุที่มันสามารถที่สิซับกลิ่น วัสดุที่เฮาใช้อยู่นี่ก็คือแกลบครับ ก็คือแกลบ แกลบนี่สิมีคุณสมบัติสามารถซับกลิ่นเหม็นของขี้หมูเยี่ยวหมูได้นะครับ พอเฮาขุดลงไปครับ พี่น้องครับ เบิ่งตามนะครับ พี่น้องครับ พอเฮาขุดลงไปตรงนี้ พวกเศษใบไม้ เศษหญ้าที่เฮาตัด ที่เฮาเก็บกวาดแล้ว เฮาบ่ต้องเอาไปเผาครับ เป็นมลพิษ เฮาเอาเศษวัสดุเหล่านั้นมาลงที่หลุม หลุมชีวภาพหลุมนี่แหละครับ หลังจากนั้นเฮาก็เอาแกลบมาถมทับเป็นชั้นๆ เป็นชั้นๆ ชั้นๆ สูงขึ้นมาเสมอกันกับพื้นปกตินะครับ เสมอกันกับพื้นปกติ พื้นปกติตรงนี้ครับ ส่วนนี้เฮาเทคอนกรีตไว้นิดนึง เทคอนกรีตไว้นิดนึง เพื่อให้เป็นที่สำหรับหมูเขากินอาหารนะครับ เป็นที่สำหรับหมูเขากินอาหารนะฮะ แกลบมันสิได้บ่กระชอก บ่กระเด็นเข้าไปในฮางอาหารของหมูนะฮะ หมูก็สิกินอาหารได้ สำหรับฮางที่ให้อาหารสำหรับหมูบ่ต้องไปลงทุนสูงครับ สำหรับพี่น้องชาวบ้านเฮาบ่ต้องไปลงทุนสูง เฮาสามารถใช้ล้อรถยนต์ ล้อรถ 6 ล้อหรือ 10 ล้อก็ได้ครับ มาตัดแต่งแล้วก็สามารถใช้เป็นฮางสำหรับเลี้ยงหมูได้นะครับ สำหรับเลี้ยงหมูได้ สำหรับคอกหมูครับ สำหรับคอกหมู มีหลายท่านที่เลี้ยงหมูแบบคอกปิด มันทำให้หมูซึ่งเป็นสัตว์ที่ตกใจง่าย ขี้ใจน้อยนี่ สุขภาพจิตบ่ค่อยดี กศน.อำเภอเวียงเก่าเลยแนะนำให้เฮ็ดคอกแบบนี้ครับ ก่อบล็อกคอนกรีตจักประมาณ 2 ถึง 3 ก้อนนะครับ เพื่อกันบ่ให้ดินพังทลาย บ่ให้ดินพังทลาย และป้องกันบ่ให้ลูกหมูหรือแม่หมูนี่หลุดออกจากคอกนะฮะ ตรงนี้ครับ บ่ให้หลุดออกจากคอก เสร็จแล้วเฮาก็ตีไม้เป็นริ้วนะครับ ตีไม้ระแนงเป็นริ้ว เป็นแนวป้องกัน เป็นแนวป้องกัน ถ้าหมูตัวใหญ่เฮาก็บ่ต้องตีถี่ปานนี้ แต่นี่สำหรับเลี้ยงลูกหมูเฮาก็จำเป็นต้องตีถี่แน่ บ่ให้ลูกหมูเขาออกจากคอก หมูที่เลี้ยงอยู่ข้างในเขาสามารถที่สิมองเห็นบรรยากาศทิวทัศน์ข้างนอกได้นะครับ บ่ได้ขัง บ่ทำให้เขาสุขภาพเครียดนะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่คือคอกหมูหลุมชีวภาพ ส่วนหลังคา ส่วนหลังคาเฮาอาจสิใส่ไผ่หญ้านะครับ ใส่ไผ่หญ้า หรือใส่สแลน หรือใส่เครือไม้ที่เขาเป็นเถาเป็นเครือ เพื่อป้องกันความร้อนให้ก็ได้ รวมแล้วคอกหมูทั้งหมดสิครับ ประหยัดเงิน ประหยัดเงิน เหมาะสำหรับพี่น้องประชาชนสามารถที่สิทำเป็นอาชีพหลังบ้านได้ และที่สำคัญครับ หม่องนี้ให้ลูกหลานของเฮาซึ่งไปโรงเรียนทุกมื้อ ไปโรงเรียนทุกมื้อ ให้เขาได้เป็นเจ้าของ ให้เขาได้เป็นเจ้าของกิจการ เป็นเงินเก็บของเขา เมื่อขายหมูได้ เอาเงินใส่บัญชีเขาเข้าไป เวลาเขาต้องการอยากได้มอไซค์ อยากได้โทรศัพท์ หรืออยากได้เครื่องเรียน เสื้อผ้าอีหยังของเขา เขาสิได้จากกิจกรรมของเขา สอดรับกับการลดเวลาเรียนแล้วก็เพิ่มเวลารู้ของรัฐบาลอย่างชัดเจน ครับพี่น้องครับ หมูหลุมชีวภาพสิสามารถตอบโจทย์การเลี้ยงหมูโดยบ่มีกลิ่นเหม็นสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่ข้างๆบ้านเรือนที่อยู่ข้างๆและนี่ครับ ผลผลิตหลังจาก4 เดือนผ่านไป หลังจากที่4 เดือนผ่านไป ขายหมูแล้ว ขี้หมูแกลบและวัสดุนะครับ ที่อยู่ในหลุมชีวภาพ บรรจุถุงขนาด 30 กิโลกรัม ขายได้กระสอบละ 30 บาท หรือสิเอาปุ๋ยเหล่านี้ไปใส่ไฮ่มันไฮ่อ้อย ไปใส่นาใส่พืชผักสวนครัว ก็บ่ต้องซื้อบ่ต้องเสียเงินไปซื้อปุ๋ยเคมีอีก นี่คือหมูหลุมชีวภาพที่กศน.เวียงเก่าอยากแนะนำให้พี่น้องประชาชนและนักศึกษาได้ลองไปพิจารณาแล้วประกอบเป็นอาชีพเสริมลองเบิ่งครับ